ไฟนะ นี่ไฟตัวเก่า
ยังกาเชยยังกาลัว
ซีนนะซีนเรื่องซีนงามงามปลาเพียปลาเพีย อืมเอาตอนใหญ่ๆโลดมันแซ่บ สบายดีตอนเช้าอีก ยังยังติดตั้งไว้ตั้งเรียบร้อยแล้วสิลงกินข้าวเซ่พุ่นแหละ เพราะว่ายังบ่ได้แล้วเหืออาเฮียง <laughs> ดอก เพราะว่าเฮายัง ขาดไฟฟ้าใส่ เฮาต่อเอาน้ำมูน้ำผูเวลาเพเวลานั้นมันยาก อืม คักๆอยู่ ได้สำนี้ก็อุ่นใจแล้ว ใช้ได้บ่ประมาณ สองเดือนนี่ ไปกินข้าวอยู่เซ่เนาะพิมพ์เนาะไป มาพี่น้องลงกินปลานี่ เอาหยอกหยอดผัก จื้อแล้ว หยอดหมากกอกกินกับ ปลาเพียหรือว่าปลาน้อย จำพวกกินมัก ก็กินได้บางคนน่ะกิน ปลาดิบก็กินได้ มาพี่น้อง สองคืนสามมื้อ ยังบ่แล้วอยู่เหือ แล้วก็เฮายังอยู่ทีมงานเก่า มาซ่าแน่มื้อนี้ เมื่อวานนี้มาแต่เช้าและมื้อนี้มาช้าเพราะว่าเบาเดือนแปลงไฟแล้วก็บ่ได้แล้วก็ใส่ดอก โทรเซลอีกบัดนี้ใส่แผ่นชาร์กเอาอีก เฮือนเฮายังบ่มีไฟอยู่ <laughs> หาเงินเบิดปียังบ่ได้ไฟฟ้า ยะ ยังใกล้สิฮอดบ่าวพิมพ์แล้วบ่าวพิมพ์เพิ่นลงมาแต่เช้ากับลุง มื้อนี้อากาศครึมๆหน่อยคือสิฝนตกดอกเมื่อวานนี้ตกบ่ค่อยแห้ง แต่มื้อนี้บางทีน่าจะประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ฝนสิมา แล้วมื้อนี้บางที ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วมื้อนี้แหละเหือ บ่แล้วก็ต้องสร้างเร่งให้แล้วเพราะว่าบางคนก็มีเวียกคือเฮาน่ะ ดนแล้วบ่เข้าป่าคิดฮอดป่านี่คิดฮอด อยากกินปลาแล้วอยากกินสัตว์ป่า อืม น้องมาสามโตสามมือห้ามือนี่ไปตลอด ส่วนเฮือเฮาประมาณ สองมือ และเฮือไอเฮียง สอง สองคืนสามวัน มาแต่เช้าอีหลีสร้างเนาะสร้างเนาะ
โอ้แต่เช้าแล้ว
กินแล้วบ่ข้าวยัง
ถ้ากินปลาแล้ว
นี่ยอด
อ๋อ
มะกอกกินกับปลาจักหน่อย
อืม
ลืมเช้าเมื่อคืนนี้บ่สร้าง
โอ้ยเมื่อยนอนแต่เช้า นอนแต่หัวแรงโลด
โอ้
บัดมาหอดเฮือนเจ็ดโมงนอนเลย กินแกงหน่อไม้หอดเฮือน
<laughs>
แกง
อืม ร้อยเปอร์เซ็นต์มื้อนี้เนาะคือสิแล้วเลยมื้อนี้
เยอะ
สร้างก็เร่งให้แล้วบ่แล้วต้องเฮ็ดให้แล้วมื้อนี้เพราะว่างานหนัก
อืม งัดไปเลยเนาะ
ห้ามื้อห้ามื้อแล้วเนาะ
หามือ
ห้าวันเมื่อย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 
พอได้มือละแสน
<laughs>
เฮ็ดเรือมือละแสนมือละแสนพอได้อยู่ มือส่วนก็บ่ได้
เสียงเสียงชื่อรอจำรัก
ไปปุ้งไง ปลาเฮ้ยตัวนี้ปุ้ง
มันไปถึงเข็มขายกว่ามาไหนกว่าตะทำไมตะตะทีเลยนะเอ็ดแมทหานี่แก
อืม
Yang tak ke yo.
ตลอดรอทุกเลย
ดูกัน
Telo, telai.
ยังไง
Yo.
มังเละ
tay phải tê, tôi bè đó.
อืม
Bay đọc, bay đọc tê, bay đọc telai. คุยกันยกไปไหนแก อ่างเลย เตีย
มงผู้พิมพ์ในให้ปลายคัน หนะนี่มันตลอดมันเลยจับละตลอดเชื่อได้เหรอชื่อตาวหน่อยเต็มตัดวงที่ใหญ่หน่อย
ชิชัว
วาสนาเนี่ยเหรอ
ใส่สองล้านสามล้าน
อืม ไอ้จ่าฮะ
หกล้าน เกือบเบิร์นออกเกือบหกล้านแล้วเบิร์น
อ่า ขาช่องชอ
สองช่องเปาะนี่
โอ้ใช่ โอ้คำขาก็เนี่ย
เอียโดนตาม
โปรโปรโปรเชื่อจ่าจือ
ยาลูกแก
จ่าจะต้องแม่
โดนตาม
จื้อลูกจื้อ เอ้ยโดย นั่งก็บ่บุดเงิน
น่าหาไปที่ไหนมันใจ เป็นชื่อก็กาย ชื่อตาเลยจ้ะ ข้าให้แนวเนี่ย
เลย
สิบเอ็ดโมงยังบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่ สร้างเพิ่นก็อยากข้าวแล้วนี่ <laughs> ได้ปลาหลายบ่พิมพ์
ไปดี
ได้หลายบ่ปลานะ
บ๊ายบาย
เออกินปลาเพียคือเก่า อดเอาอดเอา
มาพิมพ์
อีกสองมื้อสามมื้อได้กินก็
เนี่ยปลาแกงก็มีปลาแกงนะ
โอ้นี่ปลาแกง
สามศูนย์เจ็ดศูนย์นั่นน่ะ
ชาวบ้านเพิ่นได้ตลอดปลาเนาะ
เอาเจ้าได้
ได้พอได้หลาย
ได้อยู่ตลอดเลย มองเขาจะลายเลย
ซำนี้ก็รู้ลาแล้วพอได้กินแล้ว สองมื้อนี้อดไปก่อน
มันแพงนะหกสิบพันวันนี้จะคุ้มบ่คุ้ม
โอ้ สี่ร้อยบาทก็ซื้อได้แล้วนี่ <laughs> บ่เนี่ย
โอ้ยอยากอะไรก็ซื้อ
อืม ยามอยากกินนะบ่ได้ซื้อ ซำได้ก็ซื้อเอา กินแบบได้พิมพ์ปิ้งบ่ ปิ้งหรือต้ม ต้มแกงเนาะแซ่บๆ
เรียน เรียนการในห้างมาบอกที่จะเรียน อังจะตั้งเสียอังเกมโคจะตำรวจในการให้ มันเรียน
ยังน้องโคลา ตะจาล่ะละจักเลย
ได้
อืม อืม การที่ใช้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  ที่ไปที่ไปที่ไป เนี่ยมาครับมือเป็นเบาราคา
ซึ่งก็ตามในการ
อืมแอน
เอ้ย
ไปก็เพียเพิ่มมาก่อนอยู่
โอ้ยยอดเยอะ อะไรไม่มีไฟเลย เนี่ยมีไฟถูกเบา นี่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 
แซ่บๆเด้อเมื่อวานนี้ก็
เขาก็ทำมา
กินปลาเพียมื้อนี้กินปลาเพียซอยจำซอยคุยตลอด พักผ่อนแน่มันเมื่อยช่วงนี้เลยหากินปลา ประมาณสามมื้อสองมื้อเลยสิเข้าป่าอีกหากินห้องอีกบัดนี้เปลี่ยนบรรยากาศ
มือเลยนะบ่ได้บ่ได้ว่าโดนมือเลยเขานี่
อืม
โอ้ยไปเรียนกันนี่ให้เบี้ยดีเอาเบี้ยดีทั่วเบี้ยไอ้
ตัวที่ละ
โรยไปลาปัน
คุณกัน ก็ได้มีใจกัน ก็ได้มีใจ มันหมูก็เลย ก็หมูจะให้
โอเค
เอาไปอ่ะ หมู
ใจ ยังกาเชยยังจอนวัว
ที่ ในการนี้มีใจ
คือ
โอ้ยหัวนี่
Lệ mùi cả hơi thìn ta
อีบดีบกนัง
Thì cái là của này.
เวลากอมไปได้
<laughs> ซีนน่ะซีนเรื่องซีนงามงามปลาเพียปลาเพีย อืม อืมเอาตอนใหญ่ๆโลดมันจึงแซ่บ
Ini pernah menang ini. Sangตัวเล็กเลือกเราตั้งเลยแบบคนจะมาทำนอง โลกใช่ไหม
ก็เรียนร้านชายระบายไปเนี่ย
Tôi được mình mình. Kita aja semua kita. Lek ni. Kita buat kamu lah. Tapi kita apa ni kita apa ni.
แล้ว
Kan apa ni. Kita kita tapi yang
ปิ้งปลาสุกเรียบร้อยแล้วเพิ่น กินไปก่อนอดบ่ได้แล้วสิบเอ็ดโมงกายทั้งนี้นะ ปลาต้มปลาแกง อืมปลาเพียสองมือสามมือ ห้ามือแล้วเนาะกินปลาเนาะ
เออคั่วกระดูกนี่
มื้อนี้ลาบแล้วบ่กินเปลี่ยนเมนูอีกมื้อนี้หากินนกหอกอีก บ่ได้แล้วสร้างนี่กินตลอดปลานี่ ผู้สาวหายได้กินตลอดปลา เบิ่งสิต้มน้ำขี้ปลาก่อนเฮ็ดแจ่ว ต้มขี้มันสิเฮ็ดแจ่ว ขี้หรือว่าเพียเพียปลา มาเด้อ กินข้าวเช้า อืม สิลองเฮ็ดแจ่วแบบเมื่อวานนี้แจ่ว ทางหากอันนี้แจ่วใหม่อีกเด้ลองสูตรเปลี่ยนฝีมือกับสร้างเพิ่นนี่ อืม อืมอืมทำมาแจ่ว อืม
เนาะนี่เลย
กินกับข้าว แซ่บบ่
อืม
มาดูพี่น้อง
ยอดตัวนี้นะครับกว่าได้นี่ ย้อนมากอก เอาแม่แม่สั่งไหม
จังซอยป่าแล้วเนาะ
อืมอืม จะเต็มคาราเบลเลยนี่ สองมือห้ามือนี่แหล้วกินปลาเพียบ่เบื่อจังเถื่อ เอ็มมาพี่เอ็มบ่ เสียบเสียบเนาะ เมื่อวานนี้ว่าอยากลาบบ่อยากมามาอีกเพราะว่าอาหาร หลายๆอยู่บางคน
บ่มาได้คันลุงบ่ชวน
อืม เอาไหมชิมบุญ
ป้าทางานเนี่ย
กินข้าวเรียบร้อยแล้วก็สิเริ่มเวียกเริ่มงาน สิบสองโมงยังบ่เฮ็ดเวียกอยู่พากินกินข้าวอิ่มกินข้าวแซ่บ <laughs> แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วสบาย ส่ำนี้ก็หรูหราแล้วพอได้ขี่ ประมาณ เจ็ดแปดคน บ่ได้ย้านดอกเพราะว่าน้ำ ช่วงนี้ลมบ่ค่อยแรง ฤดูเดือนสิบเอ็ดสิบสองลมแรงและช่วงนี้มีแต่พายุเข้า โอเคพี่น้อง ได้กลับบ้านแล้ว ต้องขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามและรับชม หนึ่งมาแล้วเป็นกำลังใจให้ของเบาเดือน ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยขอให้ทุกคนขอให้ร่ำรวยพี่น้อง และอีกสองมือบ่เดือนสิเข้าป่าโอเคบ๊ายบายกลับบ้านก่อน